สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงนะคะ นี่ค่ะ การเดินทาง อ่า ขึ้น ถ้ำ ขึ้นถ้ำน้อยนะคะ เป็นวัดภูหลวงเช่นเดียวกันค่ะ เป็นสำนักสงฆ์ภูหลวงเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้อยู่ฝั่งด้านนี้นะคะ ฝั่งด้านด้านทางบ้านกกตูมนะคะ นี่นะคะ ไปวัดนะคะ ทุกวันนี้เดินสายไปวัดนะคะ ช่วงเข้าพรรษานี้นะคะ ก็ไปทำบุญที่วัดนะคะ อ่านี่ค่ะ น้ำที่นี่ที่ต่อลงไปนี่ก็คือน้ำเอาลงไปจากภูเขานี่นะคะ ไปกินที่บ้านเรานะคะ นี่ค่ะถ้ำนี้เป็นถ้ำน้อยถ้ำหลวงปู่เดชนะคะ เราจะขึ้นขึ้นมา ถ้ำสำนักสงฆ์หลวงปู่เดชนะคะ วันนี้นะคะ เราจะไปดูนะคะ ว่า สำนักสงฆ์หลวงปู่เดชเป็นยังไงนะคะ ค่ะ จะไปถ่ายทำให้ดูนะคะ ตามมานะคะ ดูสิคะ เป็นทาง ชันนะคะ ตัวที่ชันเราก็ขึ้นมาแล้วนะคะ พระอาจารย์ลงไปบิณฑบาตที่บ้านกกตูมนะคะ ถ้ำนี้นะคะ ไม่อยู่ไกลเท่าไหร่นะคะ เดินสองกิโลค่ะ ท่านจะลงไปบิณฑบาตตอนเช้านะคะ เมื่อเช้านี้ย่าก็ใส่บาตรแล้วนะคะ ย่าก็ต้มข้าวต้มนะคะ ค่ะ ใส่บาตรค่ะ ย่าทำข้าวต้มนะคะ พรุ่งนี้ย่าก็จะทำข้าวต้มค่ะทำข้าวต้มใส่ใส่บาตรทุกวันนะคะ เพราะว่า หลวงอาปู่ มีอายุแล้วนะคะ ท่านชอบทานข้าวต้มนะคะ ที่ภูหลวงไม่ใช่น้อยนะคะ สิ่งที่ อ่า สิ่งที่อ่าพระมาจำพรรษาอยู่เป็นถ้ำเล็กถ้ำน้อยนะคะ อยู่แถวบริเวณถ้ำภูหลวง มีถ้ำภูหลวง มีถ้ำภูตากมองอีกด้วยนะคะ ยังไม่ได้ขึ้นไปถ้ำภูตากมองนะคะ ถ้ำแต่ละถ้ำนะคะชันมากเลยนะคะ อยู่บนหลังเขาเลยนะคะ ภูตากมองนี่ก็มี ถ้ำที่พระอยู่ได้ก็คือมีน้ำนะคะ ถ้ามีน้ำพระจะอยู่ได้ ถ้าไม่มีน้ำพระอยู่ไม่ได้นะคะ ถึงจะมีถ้ำสวยขนาดไหน น่าอยู่ขนาดไหนก็อยู่ไม่ได้ ถ้าไม่มีน้ำนะคะ ค่ะ เพราะว่าใช้กินใช้อาบใช้ ทุกอย่างนะคะ พวกเราจะไม่ได้ซื้อน้ำกินค่ะ พวกเราจะกินน้ำภูเขาค่ะ โอ้โห เขาไปกันหมดแล้วนะคะ เราไปที่ไหนที่ไหนก็ช้าค่ะ เดินต้อยต้อยอยู่คนเดียวก็เราเป็นเต่านี่ค่ะ เดินแบบเต่าค่ะ ไปเรื่อยๆแบบเต่าค่ะ ถึงว่าเต่าก็ถึงเหมือนกันนะคะ ค่ะ ถึงจะช้าก็ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใครจะเร็วก็ให้เขาเร็วไปเขาแข็งแรงเนาะ เรา อ่า ไม่มี เราไม่ได้แข็งแรง เรามีอายุแล้ว เราก็ไปช้าๆนะคะ แถวนี้ก็ป่าหน่อไม้ไร่นะคะ ป่าหน่อไม้ไร่มีหอย มีหน่อไม้มีเห็ดเช่นเดียวกันนะคะ นี่ค่ะ ดูสิคะทางขึ้นนะคะเราก็ ไปแบบสบายๆนะคะ เดินแบบสบายๆโอ้เราจะเก็บเห็ดด้วยนะ นี่เห็ดหนวดนะคะเห็ดหนวดนี้ใช้แกงนะคะแกงใส่หน่อไม้นะคะรสชาติหอมนะคะนี่ค่ะเขาเรียกว่าเห็ดหนวดนะคะ แกงใส่หน่อไม้นะคะ แกงใส่หน่อไม้ไล่นะคะ รสชาติหอมนะคะเดี๋ยวเราจะเก็บเห็ดกลับไปด้วยนะคะกลับไปแกงหน่อไม้นะคะ กินตอนเที่ยงนะคะ แกงหน่อไม้อร่อยอร่อยกินตอนเที่ยงนะคะ หน่อไม้ขาวๆเลยนะคะ อ่าเป็นหน่อไม้ ไร่นะคะ เราก็จะหาเห็ดด้วยนะคะคงจะมีเห็ดโคน เห็ดเขาเรียกเห็ดหนวดนะคะ เมื่อตะกี้นี่เห็ดหนวดแกงใส่หน่อไม้จะหอมค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหาเก็บเห็ดหนวดไปด้วยนะคะ แกงใส่หน่อไม้ด้วย ขึ้นไปนี่เห็นไหมคะทางที่พระลงไปบิณฑบาตนะคะ ค่ะลำบากค่ะแต่พระก็ต้อง ปฏิบัตินะคะ ก็ต้องปฏิบัติ นี่ค่ะ ถ้าเดินไปแท้ๆก็ สองกิโลประมาณนี้นะคะ ถึงบ้านกกตูมนะคะ เราจะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดไว้ที่ตีนเขานะคะ แล้วก็ขึ้นมานะคะ เดินมาเรื่อยๆอย่างนี้นะคะ อย่างย่าเดินนี้นะคะย่าก็เดินช้าๆไป นี่ก็คือ แถวนี้เป็นบ่อน้ำนะคะ บ่อน้ำจะมีผักหนามนะคะ นี่ค่ะมีผักหนามเกิดแถวนี้นะคะ นี่ค่ะผักหนามผักกูดนะคะนี่ค่ะ แถวนี้จะมีผักหนามผักกูดนี่นะคะ บ่อน้ำซึมซับนะคะ นี่ค่ะ ไปอีกค่ะอีกหนึ่งชั้นนะคะ อีกหนึ่งชั้นอีกสองชั้นไม่ใช่หนึ่งชั้น ชั้นที่หนึ่งอีกสองชั้นนะคะ นี่นะคะอีกชั้นที่สองนะคะ จะถึงนะคะ โอ้ยเมื่อยนะคะ ปีนเขาทุกวันนะคะทำให้ร่างกายแข็งแรงแล้วก็ผอมด้วยนะคะ นี่นะคะออกกำลังกายไปในตัวนะคะ อุ๊ย ดูสิคะ ทางขึ้นนะคะนี่ค่ะ เป็นหินแบบนี้นะคะทางขึ้นนะคะ แล้วก็ไปนู่น ขึ้นไปนู่น ฮ่ายเมื่อยค่ะ ชั้นนี้ก็ ต่อไปก็คงจะเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ ขึ้นไปชั้นนี้ก็น่าจะถึง หาเห็ดหนวดไปด้วย เห็ดหนวดแกงใส่หน่อไม้หอมๆนะคะ เราก็จะหาเห็ดหนวดไปแกงใส่หน่อไม้ ตอนเที่ยงนะคะ กลับไปนี่เราก็หา หาหน่อไม้ไปแกงด้วยนะคะ หาเห็ดหาหน่อไม้กลับไปแกงด้วย ว้ายเราเหนื่อยจังนะคะ ปีนเขานะคะ นี่นะคะทางขึ้นนะคะ ว้าว นู่นนะคะ นู่นค่ะ เข้าไปแล้วตอนนี้เหลือแต่เรานี่แหละเราเป็นเต่า ไปแบบเต่า เดินไปเรื่อยๆแบบเต่า พรุ่งนี้ก็พักค่ะพรุ่งนี้ก็พักเหนื่อย นะคะ ไม่ได้ไปวัดไหนแล้วพรุ่งนี้หมดแล้ว หมด หมดอ่า หมดคิวนะคะหมด หมดไอ อะไรล่ะ เพราะว่าเราจองไว้นะคะวันนั้นเราจะไปวัดนี้วัดนี้นะคะหมดล็อกนะคะ เราหมดล็อกพอดีพรุ่งนี้เราเป็นวันพักผ่อนนะคะ พักผ่อนก็ขึ้นสวนยางแล้วค่ะ พักผ่อนก็ไปกรีดยางแล้วค่ะ นี่ค่ะทาง นี่นะคะ ชั้นนี้ก็คือถึงนะคะเราขึ้นไปชั้นนี้นะคะ เสียงน้ำนะคะตอนนี้เราก็ได้ยินเสียงน้ำไหลแล้ว ทางเราขึ้นไปนะคะ นี่นะคะ เสียงน้ำไหลแล้วนะคะนี่ น้ำไหลลงไปจากบ้านน้ำภูเขา ใสมากเลยนะคะ ออกจากตามรากไม้นะคะ นี่ค่ะรากไม้และรากหิน รากไม้และโขดหินนะคะ นี่ค่ะ จะถึงแล้วนะคะนี่นะคะ ทำเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นขึ้นไปนะคะ อ้าวขึ้นไปนี่ก็ถึงแล้วนะคะ ชั้นนี้นะคะ นี่ค่ะ ทางของ ท่านลงมาบิณฑบาตนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานนี้ปูนกัดปาก กินเมี่ยงมะคอมาได้แล้ววันนี้ โอ้ยแต่ดูแต่ดีแล้วล่ะค่ะ ค่อยๆหายแล้วล่ะ โอ้โหทางนะคะ ดูสิคะทางขึ้น อ๋อเหนื่อยเหลือเกิน นู่นค่ะ ขึ้นมาจากตรงนู้นแล้วค่ะ เมื่อยเหลือเกินนะคะเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยค่ะ ชมโฆษณาให้ย่าด้วยค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ